สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับ งวดนี้มาแผนกล่างก่อน อ่า เด่นล่าง หนึ่ง เมษายนใหม่ นะคะ เป็นเด่นล่าง สอง ตัว สูตรคำนวณระยะยาวพอสังเขป สิบ งวด สถิติย้อนหลังตั้งแต่งวดที่ออก เก้าเก้าศูนย์ และ หนึ่งสี่ เราใช้ตำแหน่งในการพิจารณาดังนี้ตามเส้นสายประ เราใช้หลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้ง เท่ากับ x บวกสี่ ดังนั้น เก้า บวกกับ สี่ เป็น สิบสาม สิบสาม บวก สี่ เป็น สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด เจ็ด บวก สี่ ได้ สิบเอ็ด ก็เด่น เจ็ด และ หนึ่ง ออก ศูนย์ เก้า เจ็ด แล้วก็ เก้า หนึ่ง เพราะฉะนั้นเลข หนึ่ง มาหลักหน่วยล่าง ดูแค่แผนกล่างนะ เจ็ด อาจจะมาวนแต่เราไม่ได้ดู เราดูแค่เด่นล่างคือดูแผนกล่างนะคะ ถัดมาค่ะ หลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้ง เก้า บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่ง บวก สี่ ได้ ห้า เด่น หนึ่ง และ ห้า งวดถัดมาออก เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ แปด ห้า นะคะ อ่ะ เจ็ด ห้า เจ็ด และ แปด ห้า เลข ห้า ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างในงวดถัดมาเช่นกัน ถัดไปหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง ห้า บวก ห้า บวก ห้า ห้า สามตัว ห้า สาม สิบห้า ใส่ ห้า ห้า บวก สี่ ได้ เก้า อ่ะ ทำไมช่วงนี้มา ช่วง ช่วงแรกๆนี่จะมาหลักหน่วยเนาะ ในสองแล้วก็สามนี่แหละ ออก ห้า สี่ สี่ และ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ และ แปด เก้า อันนี้ก็เลข เก้า มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างในงวดถัดมา ทีนี้เรามาดูกันต่อนะหลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้ง สี่ บวก เก้า ได้ สิบสาม สิบสาม บวก เก้า ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก สี่ ได้ หก อ่า ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะคะ งวดต่อมาออกอะไร เก้า เจ็ด เก้า และ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า และ หก หนึ่ง ก็คือเลข หก มาในตำแหน่งของหลักสิบล่างเนี่ย อะไรก็ตามทักท้วงไม่ได้นะคะ มันจะเปลี่ยนไปในตามนี่ของเราทันที ดังนั้นรับชมโปรดใช้สติและวิจารณญาณ หลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง เจ็ด บวก หนึ่ง ได้ แปด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า เก้า บวก สี่ เป็น สิบสาม ก็ใส่ สาม ออก ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สาม และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม และ ศูนย์ เก้า เก้า มาหลักหน่วยล่าง ต่อไปค่ะ ตำแหน่งของหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง หก บวก เก้า ได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบห้า สิบห้า บวก เก้า ได้ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ สี่ บวก สี่ ได้ แปด เด่น สี่ และ แปด ออก สาม เก้า ห้า และ สี่ สาม สาม เก้า ห้า และ สี่ สาม สี่ มาในตำแหน่งของหลักสิบล่างในงวดถัดมา ทีนี้มาดูกันต่อ หลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้ง เก้า บวก สาม เป็น สิบสอง สิบสอง บวก สาม ได้ สิบห้า ใส่ ห้า ห้า บวก สี่ ได้ เก้า ออก หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม แล้วก็ เจ็ด เก้า เก้า มาหลักหน่วยล่างในงวดถัดมา หลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง ศูนย์บวกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เราใส่แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสามอ่ะ แปดบวกสี่ เป็น สิบสอง ใส่สอง เด่นแปดและสอง ออกหก สอง หก หก สอง หก แล้วก็เจ็ด แปด แปด มาหลักหน่วยล่างของงวดที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูเด่นล่างสูตรนี้นะคะ ระยะยาว สิบ งวด สถิติพิจารณาเพื่อประกอบสนับสนุนสลากกินแบ่ง หลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้ง สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด ใส่แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง ใส่สอง จะได้สมการคล้ายกัน แต่ไม่ทราบว่าตัวไหนจะเดินหรือไม่อย่างไรนะ เอ๊ะ แปดมันซ้ำแล้วจะมาอีกหรือไม่ บางครั้งมันก็ไม่มีอะไรแน่นอน เช่น อันนี้ออก แปดห้า ถัดมาออก แปดเก้า นะ เช่น อันนี้ออก เจ็ดเก้า อันนี้ออก เจ็ดแปด นะ แต่แนวทางก็เป็นเพื่อการทดสอบทางสมการของสถิติย้อนหลัง หลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งเท่ากับ x บวกสี่ สูตรนี้ จดแล้ว capture ไว้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชม พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ